ถ้าอย่างนั้นก็คอเดียวกันเราควรออกมาพบปะด่วน
เบิกตัวค่ะ อ่าเปิดตัวแขกรับเชิญค่ะ
สุริย ยามสนธยา หมู่นกกา ก็บินมา สู่รัง
น้องปาเราคุยกันเรื่องดวงชะตาอยู่
ค่ะ
ชอบดูดวงไหมคะ
ก็ ชอบค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้หมอแชมป์ดูน้องเปา
ใช่
เลยครับงั้นขออุปกรณ์หน่อยครับ
หมอแชมป์ค่ะ
วิธีการดูครับเพียงแค่น้องเปานะครับตั้งจิตนะครับขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรในการเปิดดวงชะตานะครับอยากจะทราบเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้
ขอเป็นเรื่องงานแล้วกัน
เรื่องงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรตั้งจิตครับและหยิบมาห้าตัวถามถึงเรื่องงานครับ
ยังไงคะคุณหมอ
ครับดวงชะตาดวงนี้ของน้องเปานะครับบอกได้เลยว่ารุ่งจริงๆเขาเรียกว่าเป็นดวงที่กำลังจะมาแรง มีว่าฮอตอยู่แล้วนะครับในช่วงมีนาจะฮอตกว่านี้จะมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆมีงานลาดงานหลวงเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ดูจากอะไรเหรอคะคุณหมอ
เป็นเบี้ยครับผมเป็นอักขระและรวมถึงในดวงชะตาของน้องเปาครับเรียกว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนนำอีกด้วยเพราะได้เบี้ยโอมหยิบขึ้นมาได้
อันนี้คือเอ่อดูจากอักขระที่อยู่บนเบี้ย
ถูกต้องครับอักขระครับผมรวมทั้งเส้นที่สื่อกับเบี้ยด้วย
ดังนั้นก็เหมือนกับการดูไพ่เพียงแต่ว่าปกติสื่อสัญลักษณ์จากบนไพ่กลายเป็นสัญลักษณ์จากอักขระที่อยู่บนเบี้ย
ถูกต้องครับผม
นี่คืออีกหนึ่งศาสตร์ที่เรานำเสนอในวันนี้ค่ะตอนนี้ขอบคุณหมอเมย์และหมอแชมป์ค่ะ
เดี๋ยวค่ะนี่คือพี่โอปอจะให้หมอแชมป์กับหมอเมย์กลับแล้วเหรอคะ
เออ
ไม่ได้น้องยังมีอีกหนึ่งคำถาม
คือ
คือหมอเมย์คะแพรอยากทราบมากเลยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของลิปสติกใช่ไหมคะมีลิปสติกสีไหนที่เราทาแล้วเนี่ยทำให้เราแบบไม่ค่อยทานไหมคะหรือว่าอยากอาหารน้อยลงอะไรเงี้ย
พี่พาลองสีนี้ไหม
เต้ยเต้ยรู้ศาสตร์เรื่องนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเต้ยรอดมากเลยอะ เต้ย
อะไร
นี่มันกาวนี่แล้วถ้าเขาทาไปแล้วเขาจะพูดยังไง
กาวไว้ทำอะไร
แปะ
ก็แปะจะได้ไม่ต้องกินไง
ไม่ต้อง
เรามาถามเรื่องนี้พี่เมย์เขาจะไปรู้ได้ยังไงต้องไปถามคนอื่น
ถามใคร
ไปหาสาวอีกคนนึงที่เขาดูแลสุขภาพดีกว่าไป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 
พี่เมย์
ไม่ใช่
หนอ
ทำสมาธิเหรอ
เปล่า
เขากำลังสั่งพุงเขาเนี่ยให้มันยุบมาก
นี่มีปัญหาเหมือนแขกรับเชิญวันนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะเขาหุ่นสวยแล้วก็เป๊ะแล้วด้วย แล้วก็ไม่มีหน้าท้องด้วย
จริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าเต้ยไม่เข้าใจว่าแค่มะม่วงแค่นี้ทำให้หน้าท้องขึ้นมาเลยเหรอคะ
เพราะว่าตอนเขาสั่งอ่ะเขาสั่งข้าวเหนียวสองโลม่วงสองลูก แล้วก็ใส่กะทิเยอะๆโรยงาเข้าไปอีกโอ้ยอร่อยมากเลยอะเต้ย
ยุบหน่อไหมยุบหน่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และแขกรับเชิญวันนี้ค่ะก็คือพี่เปิ้ลภารดีอยู่ผาสุกนั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนเคยมีคนเรียกว่าตุ่ม
ที่เคยหนักสุดเนี่ยประมาณแบบ ห้าสิบสาม แต่อยู่ดีๆมีช่วงหนึ่งนางคงแบบว่า เออ คงอยากพลิกชีวิตอะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าดูแลรูปร่างยังไงให้กลับมา perfect แบบนี้ล่ะคะ
คือข้าวเช้ากับข้าวกลางวันเนี่ยเราจะทานตามปกตินะคะ แต่ส่วนข้าวเย็นเนี่ยเราก็จะงดแบบว่าลดพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยลง แล้วก็เล่นโยคะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแพรว่าเราไปตามพี่เปิ้ลนะคะ ดูวิธีการเล่นโยคะกระชับหน้าท้องกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับท่าโยคะที่ช่วยกระชับหน้าท้องสำหรับสาวๆท่านี้นะคะ เรียกว่าท่าเรือค่ะ
เริ่มจากสาวๆนั่งเหยียดขากับพื้น งอเข่าทั้งสองข้าง เอนหลังเล็กน้อย และค่อยๆยกขาทั้งสองขึ้น โดยงอเข่าและค่อยๆเหยียดขาให้ตรง ปลายคางขนานกับพื้น พร้อมกับจัดสมดุลให้ร่างกายทรงตัวให้ดี จากนั้นเหยียดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้า โดยให้แขนขนานกับพื้น หายใจเข้า ออกให้ได้สิบครั้งนะคะทำซ้ำจนครบ สิบ ครั้ง กล้ามเนื้อหน้าท้องจะแบนราบและยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ร่างกายสดชื่น และระบบการทำงานของร่างกายดีขึ้นด้วยค่ะ
สาวๆที่อยากเรียกความมั่นใจให้รูปร่างกลับมา perfect เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ก็ต้องลองไปฝึกเล่นโยคะแบบพี่เปิ้ลบ้างแล้วนะคะ
ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมหาเครื่องดื่มที่มี L-Carnitine ที่ช่วยเร่งการเผาผลาญมาดื่มควบคู่กันไปด้วยนะคะ เราจะได้มีหุ่นสวยดูดีสมกับเป็นหนุ่มสาวยุคใหม่ไงล่ะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรามีเสื้อยืดเก๋ๆจาก Sister Day พร้อมทั้งนะคะ gift set Coffee Twenty One จาก Nature Gift มอบให้กับพี่เปิ้ลด้วยค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด น้องเปาเปาวลีจะมา dance มันๆให้ดูค่ะ
สนับสนุนโดยยุคนี้มีเยอะ Coffee Twenty One อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift
You know I'm a sister, sister girl, yeah.